같은 눈빛 내 맘 다 훔쳐갈 것 같지만 좋아 그대만 허락할게요. 대체 뭘 먹고 이렇게 이쁜 지나가 눈멀 그 속에 넘쳐 흘러
เฮ้
별거 아닌 장난에 이미 난 반쯤 넘어갔네요. 오늘따라 이렇게 떨리는지 장화씨는 고양이 같은 눈빛 내 맘 다 훔쳐갈 것 같지만 좋아 그대만 허락할게요. 그대가 유일하죠. 말도 못해요. I like you feeling like feeling like this.
ชิฮะ
오늘은 너한테 순수한 척 넘어갈게. 숨겨왔던 맘 이제는 못하겠으니까 표현할게. 너 눈빛이 예쁘고 귀여워 솔직해. 난 이름이 홀린지 좀 모르겠어.
เฮ้เฮ้
오늘따라 이렇게 예쁜 건지 장화씨는 고양이 같은 눈빛 내 맘 다
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
같
시간이 거의 다 돼갑니다.
그대만 허락할게요. 그대가 유일하죠. 말도 못해요.
จะหมดเวลาแล้ว
시간 다 돼갑니다.
Feeling like feeling like
사십팔 초 남았 습니다.
난 생각보다 많이 순진해. 그래서 불안해. 너에게 모든 걸 쏟아붓겠지. 아마도 더 갈 데가 없을 때까지 가겠지.
One two three
그대가 유일하죠. 말도 못해요.
โอเค
십오 초.
โอเค หมดเวลาทุกคนวางปากกาครับผม เอาแปดเจ็ดหก
오,
ห้าสี่สามสอง
일. 끝났습니다.
หมดเวลา เอ่อเรียนเชิญนักเรียนทุกคนหยิบผลงานตัวเองมายืนด้านหน้าครับ
네, 자, 우리 학생들 앞으로 나와주시고요. 그림 그리신 거 다 가지고 나와주 세 요.
หยิบผลงานตัวเองออกมายืนด้านหน้าครับผมโอเคเปิดให้แฟนๆได้ดูครับผม
자, 팬분들에게 그린 그림을 보여주세요.
One two three จินจิน จินจินน่ะจินจินจินวาดรูปใครครับ
진진 씨 누구를 그려주신 건가요?
따나.
ตรงไหนอ่ะ
어디가?
요거는 산.
อันนี้คือภูเขานะคะ
하.
อันนี้คือ
얼굴.
พูดถึงหน้านะคะ
งั้นข้ามก่อนจริงๆพี่งงมาก
진진 씨의 생긴을 정말 못 알아보겠는데 일단은 다시 컴백하기로 하고
วาดใครครับ
누굴 그려주셨나요?
찐진.
진진ค่ะ
เดี๋ยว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 
어?
เดี๋ยวทำไมทำไมทำไมจริงๆถึงผมทรงนี้ได้ครับ
왜 머리가 이 스타일인가요? 진진 씨 머리 스타일이 이런가요?
어, 어, 헤어하기 전 머리.
อันนี้คือก่อนที่เซ็ตผมนะคะ
อ๋อก่อนเส้นผมจะเป็นแบบนี้เป็นคนล้ำลึกมาก
정말 디테일하시네요.
วาดใครครับ
누굴 그려주셨나요?
사나. 아, 이게 왜 나 야?
산 하 นะคะ โอ้ทำไมเป็นฉัน
ทำไม ทำไม ทำไมซานาถึงหน้าตาเป็นอย่างนี้ได้เป็นเพราะอะไร
왜 산하 씨가 이렇게 생겼나요?
어, 산하가 굉장히 콧구멍이 크거든요.
เพราะว่าซันฮาเนี่ยรูจมูกใหญ่มาก
와, 진진이 형이 더 커요.
บอกจริงๆใหญ่กว่านะ
โอเค อันนี้ซาทาวาดใครครับ
누굴 그려주셨어요?
사, 사나.
ซันฮานะคะ
โอเค
이게 어떻게 나야?
ทำไมเป็นฉัน
โอเค อึนอูครับวาดใครครับ
은우 씨 누굴 그려주셨나요?
라키.
ลัคกี้ค่ะ
잘 그렸다.
อึนอูอึนอูดูตั้งใจสุดนะครับผม
잘 그렸 다.
은우 씨 가 가장 진지하게 그려주셨어요.
บอกเลย ร็อกกี้วาดใครครับ
럭키 씨 누구 그려주셨나요?
무대 위에 있는 진진 형이요.
찐찐นะคะที่อยู่บนเวทีนี้นะคะ
จินจินโอเคตอนนี้เรามีจินจินกี่คน
총 진진 씨 그린 사람이 총 몇 명이 시 죠?
จิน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 สอง
두 명.
สองคนนะคะ
แล้วเราก็มีซานฮาสอง
그리고 사나 씨 두 명.
사 나 세 명이.
โอเค อาจารย์กี่คนครับ
사나 세 명.
ซานฮาหนึ่งซานฮาสอง
ซันฮาสามค่ะ
사나.
เดี๋ยวเจียรบกวนอธิบายนิดหนึ่งนะคะ
เออขออธิบายขออธิบาย
ที่ที่วาดรูปสามเหลี่ยมเนี่ยคือคนไทยอาจจะยังไม่เข้าใจ เพราะว่าคำว่าชั่นเนี่ยภาษาเกาหลีถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือภูเขา
อ่า
ก็เลยวาดสามเหลี่ยมนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
คือตรงกับชันฮานี่คือเหมือนเป็นคำที่มาจากติดมาจากเป็นภาษาจีนที่อ่านเป็นภาษาเกาหลีได้คือฮา
อ๋อ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ก็เลยแบ่งเป็นซันกับฮานะคะ
เป็นแฟนมีตติ้งที่มีความรู้ โอเคเพราะฉะนั้นกฎกติกามารยาทมีอยู่ว่า
저희가 그 벌칙이 벌칙이 있어요, 이번 게 임에.
Oh my god.
รูปของใครก็ตามที่ถูกวาดเยอะที่สุด
가장 본인 얼굴이 많이 나와 있는 사람이 벌을 받을 거예요.
จะต้องถูกลงโทษครับผม
가장 많이 그려진 사람이 벌칙을 받을 겁니다.
และแน่นอนบทลงโทษของเราโทคิโยโทคิโยโทคิโยอ่าดีเอ้คำสามิดะคำสามิดะ
Wow.
โอเค บทลงโทษของเราก็คือคนแพ้จะต้องเอาศีรษะมาให้สมาชิกคนอื่นเคาะเล่นครับผม
네, 진 사람이 이제 머리를 만, 맞을 겁니다.
ไม่ไม่ไม่ได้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 โอเค เริ่มบทลงโทษได้ซานฮานี่คือ คนละหนึ่งที
네, 한 사람은 한, 한 대 맞겠습니 다.
คนละหนึ่งที
Hey.
เออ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 
Te voir bouger, vas-y, remue tes formes. Suis-moi, tu vas kiffer, pas moyen que tu dormes.
โอเค อยากถามความรู้สึกของซันฮาตอนนี้มากๆ รู้สึกยังไงบ้างครับจียอน
산하 씨 소감 말씀 부탁드릴게요.
어, 일단 형들이 저를 많이 생각해주고 있다는 생각으로 이렇게 네? <laughs>
คุณซันฮาเขาบอกว่าก็คำเอาเป็นว่าพี่ๆเขาให้สนใจกับเรา นึกถึงเราอยู่เสมอแล้วกันนะคะ
저는 그런 뜻으로 받아들이겠습니다.
เขารับเป็นแบบนั้นละกัน ว่าพี่ๆนึกถึงเขาอยู่เสมอ
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับผม
사 실인 거죠? 다른 멤버분들도
네.
아, 그렇 죠.
네 아 주 그럼
네.
แน่นอนค่ะแน่นอนนึกถึงซันฮาอยู่ตลอดนะคะ
요.